ท่าไหนถ้าสมมติเป็นตัวเองเป็นรูปปั้น สาม
ท่านี้
เออได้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 สามมาสามสองหนึ่งมา สวัสดีครับพร้อมกันดีกว่า หนึ่งสองสามสวัสดีครับพวกเรา Raine Cloud ครับจาก Wayfer Records ก็ Raine Cloud คือเนกับตาวครับผมเนครับแล้วก็นี่
ตาวครับ
ความน่าสนใจของวงนี้ มีอะไรเป็นพิเศษ
ความน่าสนใจของวงนี้ก็คือเราเป็นคู่หูเพื่อนซีที่เป็นหนุ่มออฟฟิศ
ท่านหนึ่ง
ท่านหนึ่งวัยกลางคนอย่างวัยรุ่นอยู่ฮะก็ ที่ทำเพลงด้วยกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย
เริ่มรวมตัวตั้งแต่มหาลัย
จริงๆ Raine Cloud เพิ่งรวมตัวกันตอนที่เรียนจบแล้วแต่ว่าเคยมีวงอยู่ด้วยกันสมัยมหาลัยครับเพิ่งมาทำได้มา 2-3 ปีนี่ฮะ
ตาพูดอะไรไหมครับ
ตาพูดอะไรไหมครับ โอเคจบครับผม
เอาไปรู้จักครั้งแรก กับเนแล้วกันฮะก็ ตอนนั้นน่ะผมแบบ ช่วงสมัยเรียนมหาลัยก็คือ ผมไปสายอย่างเงี้ยฮะก็
แล้วผมเล่าให้ฮะ
เออ
เอาถึงผมเล่าให้ว่าตอนที่เจอตาวครั้ง
ให้กูเสริมๆพอ
เออ ตอนที่เจอตาวครั้งแรกเนี่ยก็ตอนนั้นเป็นปีหนึ่งกำลังจะเข้าเรียนคลาสแรกเลยซึ่งอาจารย์ก็เริ่มสอนมาแล้วเข้าคลาส8 โมงใช่ไหมฮะแล้วแต่ว่า ตาวมาถึงเนี่ย10 โมงละ แล้วประโยคแรกที่ตาวพูดขึ้นมาก็คือขอโทษครับผม
รถชน
รถเสียรถชนสักอย่างหนึ่งผมก็รู้สึกเอ๊ะไม่น่าใช่มั้งก็เลยเดินไปหาตาวแบบหลังจบคลาสว่าชนจริงปะวะ ตื่นสาย <laughs> แต่ว่าต้องมีข้ออ้างแล้วเพราะว่า late ไป2 ชั่วโมงก็เลยรถชนซะเลยแล้วกัน นี่ก็เป็น moment ตอนแรกๆที่เรารู้จักผมรู้กับตาวรู้จักกันนะ
รู้จักครั้งแรกครับ
ใช่ตอนนั้นตาวคิดยังไงบ้างครับที่แบบ ต้องโกหกอาจารย์เนี่ยรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกผิดครับแต่ว่าทำอะไรไม่ได้
มันรู้สึกผิดไม่จริงเพราะว่าหลังจากนั้นก็มีรถชนอีกหลายครั้งอยู่เหมือนกัน ใช่ <laughs> ใช่ ครับ ก็ตอนนี้นะฮะเรา Raine Cloud ได้มาอยู่กับ Wayfer Records ในเครือ Warner Music ก็ได้ปล่อยเพลงแรกไปแล้วก็ชื่อว่าเมืองนี้ทำให้คนเหงาแล้วก็เพิ่งปล่อยเพลงที่2มาชื่อเพลงว่า Museum Girl นะครับก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ การตกหลุมรักในพิพิธภัณฑ์แล้วก็ความไม่มั่นใจในตัวเองอะไรครับ เนื้อหามันก็จะเล่าประมาณว่า เราเดินอยู่ในพิพิธภัณฑ์ ซึ่งในพิพิธภัณฑ์นี้ก็มีภาพ ที่สวยงามมากมายแต่ว่าเรา ตาพร่ามัวไม่เห็นภาพนั้นเท่าไหร่เห็นแต่ผู้หญิงคนนั้นที่สวย
สวยกว่าภาพในพิพิธภัณฑ์ไหน
กว่า ใช่ใช่ ก็
เป็นเรื่องจริงครับ
เป็นเรื่องจริง นิดนึง <laughs> คือ
ของใครครับ
เรา เป็นเรื่องจริงของผมแหละผมชอบไปเดิน museum ชอบไป art gallery อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าผมชอบ moment เวลาที่แบบคน ตั้งใจดูงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าเออเนี่ยมันเป็น moment ที่แบบเท่ดีอะไรเงี้ยเวลาคนตั้งใจดู งาน art หรือว่า exhibition ต่างๆที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันน่าจะเป็น moment น่ารักน่ารักที่เรา ลองหยิบมาแต่งเพลงได้ ก็แต่งให้กับ Museum Girl ทั้งหลาย สมมติเราชอบคนคนนึงมากๆเราอาจจะไม่กล้าพูดแต่ว่าถ้ามันแบบ ทำไงอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะต้องพูดว่ะก็คงต้องลองเสี่ยงดูดีกว่าไม่พูดไปมั้งครับถ้าชอบคนหนึ่งมากๆแล้วเนาะก็อยากให้ลองดู ถ้าใครชอบตกหลุมรัก Museum Girl คนไหนก็ลองไป สะกิดดูแล้วก็
ส่งเพลงนี้ไปให้ฟัง
ส่งเพลงนี้ให้ฟังอาจจะเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นไม่ก็โดนเกลียดเนี่ย มีสองอย่าง <laughs> ลองดูได้ครับผม
ช่วยเล่าเกี่ยวกับการทำดนตรีหน่อยครับ
เล่าเกี่ยวกับอะไรดีนะเป็นเรื่องของตาวละ
part ดนตรีเนี่ยก็คือเนจะเป็นคนส่งเนื้อเพลงแล้วก็เมโลดี้มาให้ก่อนครับแล้วก็ผมก็ลองตีความ ว่า Museum เนี่ยมันควรจะมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบอาจจะเป็น sound ที่แบบ มีความเงาเงานิดนึงตามแบบลายเซ็นของวงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เพลงนี้ก็จะมี น้องวินวอลเลสมาช่วย เป็น co-produce ให้ด้วยครับเป็น sound design บางอย่างในเพลง
ก็ในส่วน MV นะครับ มันก็จะ base มาจากเพลงนี่แหละแต่ว่ามันจะเป็นการที่เห็นใน MV คือมันคือการ loop ที่ไม่สิ้นสุดเป็นการตกหลุมรักที่ไม่มีวันสิ้นสุดเนี่ยครับมันก็จะเป็น เหมือนเข้ากรอบเข้าไปในกรอบรูปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเป็นเหตุการณ์สมมุติที่เกิดขึ้นจากผู้ชายคนนั้น
จินตนาการ
ใช่จินตนาการว่าแบบเฮ้ยเราได้รู้จักผู้หญิงคนนี้มากขึ้นมี situation ต่างๆเกิดขึ้นแบบมีดินเนอร์มีไปแบบเต้นรำกันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งสุดท้ายมันคือแค่ การคิดไปไกลของ ชายหนุ่มคนนั้นนั่นเองซึ่งชายหนุ่มคนนั้นก็คือ ตาว ใช่
Museum ไหนที่ชอบเป็นพิเศษ
มี museum ไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมมีไหมมีไหมมีไหม คิดให้เวลาเพื่อนคิดก่อน ผม ส่วนตัวผม museum ที่ชอบเป็นพิเศษเหรอจริงๆถ้าในกรุงเทพก็ชอบชื่ออะไรนะตรง วิภาโมคา ก็น่ารักดีครับแล้วแต่ว่า museum ที่ผมชอบเลยอะผมชอบ museum ที่ออสเตรเลียผมเคยไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียใช่ไหมผมชอบ museum ที่นั่นเพราะมันมีเยอะมากๆ ก็ museum ที่เพิร์ธเมืองที่ผมไปอยู่ก็น่ารักครับน่ารักดีซึ่งตอนนั้นที่ผมไปมันมีจัดงานเกี่ยวกับชนเผ่าอบอริจินเขาเอา art ของชนเผ่าอบอริจินมาโชว์อะไรก็เป็น งานแบบชนเผ่าชน พื้นเมืองของออสเตรเลียนะตอนนั้นก็ สวยมากๆฮะก็ยังถ่ายรูปเก็บไว้อยู่เลย มาขอดูได้ครับ
Museum ของวงเหรอครับ
อืม
ก็อาจจะยังอยู่ในคอนเซปต์แบบ virtual love อาจจะมันมีความแบบ
อืม ก็เสมือนจริง
ไฟเสมือนจริงนิดนึงเนาะ
อืม ของ ของผมก็คงคล้ายๆกับตาวแหละก็คงจะเป็น interactive art สักอย่างที่เกี่ยวกับ virtual love เกี่ยวกับคอนเซปต์ไอเดียของวงเราอะไรเงี้ยที่อาจจะแบบ อาจจะเป็นการ interactive ที่แตะ สมมุติแตะกำแพงแล้วก็กลายเป็นไฟเป็น interactive สักอย่างที่เหมือนแบบเราโต้ตอบกับสิ่งนั้นได้อะไรเงี้ยฮะอาจจะสนุกสนุก ใช่ประมาณนั้น
หวังว่าสักวันคงมี
หวังว่าครับ ถ้าเงินเยอะพอเราจะทำสิ่งนี้ฮะ ถ้าเรามีชื่อเสียงคนเดียวอาจจะทำได้ตอนนี้เรา คิดไปก่อนคิดไปไกลไปก่อน เป็นให้นี่ไหม The Scream ไหม The Scream แบบ กรีดอ่ะ เงี้ยไม่ผมชอบจริงๆผมชอบงาน mass mass แหละก็แวนโกะอย่างนี้ Starry Night ถ้าตัวเองไปอยู่ในโลกของ Starry Night ได้อาจจะเจ๋งดีดูมันดูมึนๆเมาเมาเดียว วนวนวิ่งวิ่งดูเป็นโลกไม่จริงดี ตาวละครับ
ถ้าเปรียบเอาว่าเป็นงานในพิพิธภัณฑ์แล้วกันนะฮะก็ น่าเป็นรูปปั้น รูปปั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
Sculpture
sculpture ก็คือแบบ
ใช่ไหม
ตัวเองคงดูเหมือนนิ่งๆดูไร้อารมณ์อะครับแต่ว่า
สามสองหนึ่งขอค่า sculpture ที่เป็นโมเดลตาวหน่อย sculpture จะทำท่าไหนถ้าสมมติเป็นตัวเองเป็นรูปปั้น สาม
ท่านี้
เออได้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 สามสามสองหนึ่งมา
ท่านี้
นะ <laughs> โอเค เริ่มตั้งแต่ตอนนั้น พิพิธภัณฑ์หนึ่ง ตาเธอจับจ้องมองภาพที่งดงามราวกับตกอยู่ในภวังค์ เหมือนกันกับตัวฉัน ภาพเธอช่างเกินจริง ไม่อาจเชื่อสายตาใครสรรสร้างเธอหรือฉันเองอยู่ในภวังค์ เป็นฉันเองใช่ไหม ที่เพลอใจ หลงรักเธอ แต่กลัวกลัวเธอจะไม่สน เป็นฉันเองดีไหม แกล้งเบลอเพ้อไปหลงรับรักเราแค่กลัว กลัวเธอจะเดินหนี ไป พวกเรา Raine Cloud เนตาวไปด้วยนะครับ ก็ เพิ่งปล่อยเพลงล่าสุดไป Museum Girl แล้วก็มีเพลงเมืองนี้ทำให้คนเหงาฟังได้ในช่องของ Wayfer Records แล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มฮะและยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ
เล่นครับ
Raine Cloud ขอบคุณมากฮะ
เจอกันครับ
เจอกันผม
โอเคครับ